สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาอัปเดตอาวุธดีกว่านะครับผมที่ช่วงที่ผ่านมานี้เองเนี่ยช่วงมกราอะไรแถวๆนี้เนี่ยนะครับนานาชาติเนี่ยก็ยังคงนำรถถังจำนวนมากมายนำยุทโธปกรณ์จำนวนมากมายนะครับผมไปสนับสนุนให้กับยูเครนในการต่อสู้กับสงครามที่กำลังดำเนินต่อระหว่างตัวของยูเครนและรัสเซียและในเดือนหน้านี้ สงครามนี้เนี่ยก็จะกินเวลา 1 ปีเต็มๆแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งใบ้กันให้เลยนะว่าจัดหนักจัดเต็มยิ่งใหญ่มากๆเลยเริ่มกันที่อันที่ยังไม่ได้แบบ confirm กันก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่ายังดูติดปัญหากันอยู่นั่นก็คือทางโปแลนด์นั่นเองนะครับผมกับรถถัง Leopard 2 นะครับโดยตรงนี้เองเนี่ยโปแลนด์เขาอยากจะมอบให้กับยูเครนแต่ด้วยความที่ว่ารถถัง Leopard 2 เนี่ยนะครับผมเป็นรถถังของเยอรมันนะครับแล้วมันมีข้อตกลงอยู่ว่าไม่สามารถมอบให้กันแบบนี้ได้ ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมีบทสรุปออกมาเป็นเช่นไร ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมทางแคนาดาเนี่ยนะครับจะส่งทาง APC Senator จำนวน 200 คัน แล้วก็ระบบต่อต้านอากาศยาน NASAMS ให้ 1 ระบบด้วยครับ อันนี้มาจากแคนาดานะครับผมอเมริกาเนี่ยก็จัดให้เต็มเลยนะครับผมจัด MRAP ให้ 55 คัน M113 APC อีก 100 คัน Bradley IFV อีก 50 คัน ปืนใหญ่อัตราจร M109 SPG 18 คัน missile RIM 7 หรือว่า Sea Sparrow เนี่ยจัดไปให้อีกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงจรวดที่เป็นตัวพลิกเกมด้วยนะครับ หนึ่งในจรวดที่คาดว่าน่าจะเป็นจรวดที่เอามาจัดการทางรัสเซียได้อย่างอยู่หมัดนั่นก็คือ GLSDB Rocket ซึ่งเป็นจรวดที่แม่นมากๆนะครับผม แล้วก็มีระยะยิงเนี่ยอยู่ที่ 150 กิโลเมตร แถมยังยิงได้จากไฮมาอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมยังมีรถ HMMWV อีกจำนวน 138 คัน แล้วก็ Stryker APC อีก 100 คัน อเมริกานี่จัดให้เต็มกว่าคนอื่นเยอะเลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูดีกว่าแคนาดาไปแล้วอเมริกาไปแล้วเรามาดูทางอังกฤษบ้างดีกว่า ว่าอังกฤษเนี่ยส่งอะไรให้ยูเครนกันบ้าง ทางอังกฤษนั้นมากับรถถัง Challenger 15 คัน missile ขั้นสูงอีก 100 ลูก ปืนใหญ่อัตราจร AS-90 SPG 30 คัน แล้วก็ APC กับ IFV อีก 200 คัน ต่อจากนั้นเองก็จะมากันที่ฝรั่งเศสนะครับผมที่ส่ง AMX-10 ARV ยานเกราะตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยร่วมกับอิตาลีในการส่งระบบต่อต้านอากาศยาน SAMP/T จำนวน 1 ระบบให้นะครับผมทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยส่ง Patriot ให้ 1 ระบบครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์ร่วมกับอเมริกาบวกเช็กรถถัง T-72 อีก 90 คัน เยอรมันนอร์เวย์เดนมาร์กร่วมกันนะครับผมส่งปืนใหญ่อัตราจรซูซาน่า SPG จำนวน 16 คัน แล้วก็เยอรมันเดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมมาเดอร์ IFV อีก 40 คัน แล้วก็ Patriot อีก 1 ระบบครับ ต่อจากนั้นเนี่ยจะมีสวีเดนกับลิทัวเนียอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมโดยทางลิทัวเนียเนี่ยนะครับก็ ส่งปืนต่อต้านอากาศยานให้ 70 ชุดนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของสวีเดนเองเนี่ยนะครับก็จะมี CV90 IFV 50 คันรวมไปถึงปืนใหญ่อัตราจร Archer SPG อีก 12 คันนะครับรวมแล้วเนี่ยก็น่าจะเกือบทั้งหมดแล้วแหละครับที่มีการส่งให้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเดตอาวุธแบบจัดเต็มแพ็คเลยนะเหมือนอัพ patch เลยนะครับผมก็จัดมาเป็นของขวัญปีใหม่เลยก็ว่าได้นะจัดกันมาเต็มมากๆเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ